ลูกค้าติงรสชาติก๋วยเตี๋ยว เจอลูกเจ้าของร้านแชทด่า ชอบไม่หวานไปกินที่อื่น เรียกได้ว่ากลายเป็นอีกโพสต์ที่ถูกส่งต่อกันไปทั่วโลกออนไลน์ หลังจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์เล่าเหตุการณ์ ที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นใน Facebook Fanpage ของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังในเมืองพะเยา โดยถามทางร้านว่าไม่สนใจทำไม่หวานบ้างหรอครับ เพราะเคยพาเพื่อนไปกินครั้งหนึ่ง และรู้สึกว่ารสชาติมันหวานไป ปรากฏว่าถูกทางร้านเข้ามาตอบคอมเมนต์แบบไม่สุภาพ นอกจากนี้ยังถูกลูกชายของเจ้าของร้าน แคปภาพโปรไฟล์ Facebook ไปโพสต์ประจาน และยังส่งข้อความมาคุกคาม ถึงใน Facebook ของตนเองและแฟนสาว โดยผู้โพสต์ได้โพสต์ภาพข้อความที่ลูกชายเจ้าของร้านส่งมาหา โดยในช่วงแรกนั้นเจ้าตัวเข้าใจว่าลูกชายเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเข้ามาบอกให้แวะไปที่ร้าน และจะทำแบบไม่หวานให้กิน จึงตอบตกลงกลับไป แต่ปรากฏว่าลูกเจ้าของร้านต่อว่าว่ากวน ซึ่งผู้โพสต์ได้ตอบกลับไป โดยย้ำสองครั้งว่าตนเองไม่ได้มีเจตนาจะกวน เพราะตนเองอยากกินแบบรสชาติไม่หวานจริงๆ พร้อมระบุว่าถ้าเจ้าของร้านรับคอมเมนต์แบบนี้ไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไร ด้านลูกเจ้าของร้านก็ตอบกลับมาว่าช่วยได้ครับ เอาภาษาชาวบ้านนะ ไม่ต้องมากิน ขายแบบนี้มานานละ เหมือนว่างละ น้องกลับมาพะเยาแวะมาที่ร้านละกัน เดี๋ยวจะทำให้แบบไม่หวาน มาลองดู อย่าสักแต่หอนครับ เมื่อโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น และต่อว่าเจ้าของร้านกันเป็นจำนวนมาก